ขวัญใจวัยรุ่นกับคันนี้เลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาทเท่านั้นมากับเลขไมล์แค่ 50,000 และที่สำคัญคันนี้ขอเงินเดือน 16,000 บาทขึ้นไป มาจัดได้เลย รายละเอียดจะเป็นยังไงไปชมในคลิปเต็มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองค่ะ วันนี้พาพี่ๆกลับมาที่สาขาที่ 2 นะคะ เสรีไทย 95 มีนบุรีกรุงเทพค่ะพี่ๆค่ะวันนี้มีรถสายวัยรุ่นสายสปอร์ตมาให้พี่ๆชม 1 คันนะคะกับคันนี้เลยค่ะเป็น MAZDA 2 1.3 S-LEATHE นะคะปี 2021 ค่ะ มากับเลขไมล์แค่ 52,000 กิโลเท่านั้น ราคา 389,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ขอเงินเดือนนะคะ 16,000 บาทขึ้นไป พี่ๆมาจัดคันนี้ไปได้เลยนะคะก่อนไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทีมงานเพชรยนต์ของพวกเราด้วย จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยค่ะพี่ๆค่ะคันนี้ได้สีขาวนะคะ รอบคันเลยนะคะสีขาวสวยๆเลยค่ะพี่ๆขาเนี่ยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะโคมไฟไม่มีคราบเหลืองไม่มีแตกลายเลยค่ะนะมาพร้อมวงแหวน daytime ให้เลยนะคะสวยครบรอบคันกระจังหน้านะคะตรงตามรุ่นเลยค่ะพี่ๆขาสวยงามมากเลยตกแต่งด้วยสีโครเมียมให้ด้วยนะคะด้านข้างนะคะเหลี่ยมคมสันต่างๆ ของตัวรถไม่มีริ้วรอยนะคะไม่มีรอยบุบลักยิ้มใดๆค่ะ สวยครบลงตัวเลยล้อแม็กนะคะคันนี้มากับล้อแม็กสวยๆเลยค่ะพี่ๆนะคะยางได้ปี 2021 นะคะยางเนี่ยติดตั้งมาพร้อมตัวรถเลยนะ เป็นยางดันลอปด้วย หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านี่คะมาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยค่ะ โคมไฟสวยครบเลยนะคะ ด้านมือเปิดเป็นสีโครเมียมได้เป็นชุดแต่งนะคะกุญแจ Smart Entry ให้แล้วนะคะคิ้วกันศาสตร์ด้านบนได้มาครบแบบรอบด้านเลยค่ะพี่ๆขาเดี๋ยวดูรายละเอียดด้านในกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวดูตัวเบาะก่อนเลยนะคะตัวเบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังค่ะพี่ๆขาสวยๆเลย ตัวเบาะตึงเปี้ยเลยนะคะสำหรับคันนี้ปีกเบาะไม่มียับมีย่นเลยค่ะนะคะเป็นเบาะหนังด้วยสวยครบเลย เดี๋ยวเราดูกันที่โครงสร้างเลยค่ะ โครงสร้างของตัวรถนะคะพี่ๆขาตัวน็อตไม่มีรอยงัดแงะขันไขนะคะเหลี่ยมคมสันตัวน็อตอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ สวยงามเลยไล่เรียงมาเลยแผงประตูนะคะตกแต่งด้วยสีดำมาพร้อมกับลำโพงด้านล่าง ที่วางแก้วมีมาให้แล้วเรียบร้อย ด้านข้างนะคะซีลยางร่องน้ำขอบประตูเดิมค่ะ ไม่มีฉีกขาดเลยพี่ๆขานะคะรับรองเลยว่าใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะโครงสร้างหลักเสาบีนะคะโครงสร้างหลักเสาบีดูตัวน็อตเลยนะน็อตไม่มีรอยงัดแงะขันไขนะคะ ไม่มีแม้แต่คราบสนิมค่ะ สวยครบลงตัวเป๊ะขนาดนี้นะคะ และที่สำคัญนะสำหรับใครนะคะที่ดูรถไม่เป็นนะพี่ๆขาและอยากได้รถมือสองไว้ใช้งานคันแรก มั่นใจเพชรยนต์ได้เลยค่ะ เรามีบริการตรวจรถให้ 274 รายการ มีใบเซอร์การันตีโครงสร้างตัวรถ และที่สำคัญมีการรับประกันของบริษัทให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันต่อเลย มาดูที่ด้านหลังนะคะตัวเบาะต่างๆด้านหลังห้องผู้โดยสารค่ะพี่ๆขาตัวเบาะสวยเนียนกริบเลยพี่ๆเบาะไม่มียับมีย่นนะคะปีกเบาะต่างๆสวยครบเลยคันนี้บอกเลยว่าสภาพ 99% เลยนะคะเดี๋ยวดูตัวน็อตกันต่อเลยนะคะโครงสร้างหลักนะคะของตัวรถนะตัวน็อตไม่มีรอยงัดแงะขันไขเหลี่ยมคมสันน็อตเดิมนะคะทุกจุดครบเป๊ะเลยสวยขนาดนี้นะคะพี่ๆขานะคะเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยนะแผงประตูก็สวยนะสวยทุกจุดเลยคันนี้นะใครที่ชอบเครื่องมาสด้านะคะแน่นๆหนึบๆพี่ๆมาจัดคันนี้ได้เลยสามารถพาพ่อแม่ครอบครัวนะคะช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้เข้ามาทดลองขับได้ด้วยนะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Sky Active G นะคะโคมไฟไม่มีคราบเหลืองแตกลายนะคะไฟสวยงามครบเป๊ะกล้องถอยได้มาแล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดด้วยค่ะและที่สำคัญคันนี้ได้ตกแต่งด้วยท่อคู่สวยงามรอบด้านเลยไฟทับทิมต่างๆก็อยู่ครบทุกจุดเลยค่ะเดี๋ยวดูด้านในห้องสัมภาระนิดนึงนะคะพี่ๆบางท่านอาจจะมองว่าเหมือนเป็นรถคันเล็กๆเนาะอาจจะกังวลเรื่องห้องใส่ของสัมภาระนะคะแต่บอกเลยว่าคันนี้กว้างมากๆแล้วก็ลึกมากๆด้วยพี่ๆขานะคะบอกเลยนะใส่กระเป๋าสัมภาระช่วงปีใหม่นี้นะพี่ๆจ๋าใส่กันได้หลายใบเลยด้านในนะคะอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินได้เป็นชุดปั๊มลมแล้วเรียบร้อยนะคะอุปกรณ์ก็ยังอยู่ครบทุกจุดซีลทางมะพร้าวต่างๆนะคะก็สวยเดิมนะมั่นใจได้เลยค่ะว่ารถของเราไม่มีชนท้ายนะมาแน่นอนนะคะพี่ๆขาสวยขนาดนี้อย่าช้าเลยนะคะมาดูด้านขวากันบ้างนะคะเหลี่ยมคมสันต่างๆนะคะของประตูสวยครบทุกจุดเลยพี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะว่ารถคันนี้ไม่มีชนใดๆมาแน่นอนนะคะมาเดี๋ยวเปิดด้านนี้เลยเนาะนะคะเดี๋ยวอันขออนุญาตนะคะเข้าไปนั่งให้พี่ๆรับชมกันเลยดีกว่านะคะด้านในนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนั่งเลยแล้วกันนะคะด้านในได้เป็นเบาะหนังนะคะสวยๆเลยพี่ๆจ๋านะคะสวยครบรอบด้านสะอาดสะอ้านมากภายในคันนี้นะส่วนพวงมาลัยนะคะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะล็อกความเร็วมาพร้อม paddle shift ให้สวยครบและที่สำคัญสปอร์ตนะคะตัวแรงเลยพี่จ๋านะคะลดเสียงเบาเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ปุ่ม Engine Start ด้านนี้ขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆดูเลยแล้วกัน นี่นะคะโอ้โห เครื่องแน่นๆหนึบๆเลยสวยครบรอบด้านเลยเดี๋ยวพาพี่ๆดูเรือนไมล์นิดนึงนะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 52,217 กิโลเท่านั้นนะคะหน้าจอไม่มีแสดงเกี่ยวกับเครื่องยนต์ใดๆเลยค่ะอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์พร้อมใช้พวงมาลัยไม่มีลอกล่อนนะคะไม่มีฉีกขาดนะคะวัสดุหนังต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์พร้อมใช้สุดๆมาพร้อมกับแอร์แบ็ก7ใบด้วยนะคะส่วนคอนโซลตรงกลางนะคะแอร์พี่ๆขาได้เป็นแอร์ทรงกลมแบบ modern สวยๆเลยนะคะดูหรูหรามากนะคะหน้าจอกลางนะคะได้เป็นหน้าจอแบบ touch screen ด้วยจะ touch screen ก็ได้พี่ๆจะเลื่อนจากปุ่มด้านล่างก็ได้เช่นกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนให้พี่ๆดูนิดนึงนะนี่เห็นไหม นะคะเนวิต่างๆ มีให้ได้ใช้ค่ะพี่ๆขานะคะหรือว่าเป็น Bluetooth USB แอปพลิเคชันต่างๆนะคะนี่กดให้พี่ดูเลยนะคะ Apple CarPlay Android Auto สามารถเชื่อมใช้งานได้เลยค่ะนะคะอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะคะหน้าจอก็เล็กๆ น่ารักเลยนะ เดี๋ยวเถิบมาด้านล่างนิดนึงนะคอนโซลแอร์นะคะแอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ ด้านล่างนะคะพี่ขานี่มี HDMI นะคะชาร์จแบตได้เลยพี่ๆขานะคะแล้วก็เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบเกียร์ตรงนะคะพอมาพร้อมโหมดสปอร์ตให้ได้กดได้ใช้กันนะคะสวยครบเลยตรงกลางก็สวยงามโล่งๆ มีวางแก้วให้นะคะแล้วก็เบรกมือได้เป็นแบบ manual นะคะสวยงามครบรอบด้านเลย เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันนะคะ ว่าเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะคะจะได้เป็นสภาพเครื่องยนต์แบบไหนนะคะต้องบอกก่อนว่ารถปี 2021 ค่ะพี่ๆค่ะคันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องยนต์นะคะ จะอยู่ในสภาพที่ สมบูรณ์พร้อมใช้ขนาดไหนนะ แต่บอกเลยว่ารถของเรานะคะ ถ้าพี่ๆชอบถูกใจนะ พร้อมใช้งานทันทีแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์โดยรวมค่ะพี่ๆขาดูได้เลยนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Skyactiv G นะตัวประหยัดตัวเบนซินของ Mazda เขานั่นเองนะคะหม้อน้ำต่างๆนะสายไฟต่างๆ ไม่มีฉีกขาดเลยค่ะนะคะ เครื่องสมบูรณ์พร้อมใช้สุดๆเลยนะสำหรับคันนี้อ่ะเม็ดอาร์ตเลยนะคะ ด้านข้างตัวน็อตต่างๆนะคะ เม็ดอาร์ตเดิม คานด้านข้างต่างๆนะคะ คานเนี่ยไม่มีชนไม่มีบิดมีเบี้ยวแน่นอนนะคะโคมไฟไม่มีงัดแงะขันไขเลยค่ะนะคะคานด้านหน้าสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบทุกจุดนะคะไม่มีฉีกขาดไม่มีเปลี่ยนใหม่มาแน่นอนสำหรับคันนี้ ด้านข้างฝั่งทางด้านซ้ายนะคะ ตัวน็อตก็เดิมทุกจุดนะคะพี่ๆสามารถพาผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสอบโครงสร้างหลักได้เลยนะคะสำหรับบริษัทเรานะคะยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่าน ด้านบนนะคะฝากระโปรงเดิมนะคะ ยางต่างๆ เม็ดอาร์ตต่างๆ โลโก้นะยังอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ สวยเนี้ยบขนาดนี้นะคะพี่ๆขานะคะหาที่ไหนไม่ได้แล้ว และที่สำคัญนะ คันนี้เลขไมล์แค่ 52,000 กิโลเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวย้ำรุ่นกันอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็น MAZDA 2 1.3 S-LEATHE นะคะ ปี 2021 นะคะคันนี้ราคา 389,000 หั่นโปรโมชั่นมาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับพี่ๆ หารถกลับบ้านช่วงปีใหม่เลยนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ 1.99 เท่านั้นเองพี่ๆขานะคะอยากผ่อน 84 งวดยาวๆ ได้เช่นกันนะคะดอกเบี้ยพิเศษมีให้พี่ๆ จนถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะคะชอบถูกใจคันนี้ผ่อนเริ่มต้น 6,000 เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้พวกเราทีมงานเพชรยนต์ขออนุญาตลาไปก่อน คิดถึงรถมือสองอย่าลืมคิดถึงเพชรยนต์นะคะ สวัสดีค่ะ